วันนี้นะครับ ผมจะทำภารกิจตัดแต่งต้นมะขาม2ต้นครับ แต่ไม่ใช่ผมตัดนะครับ ผมก็จะเอาช่างที่ไปตัดให้ที่วัดครับ ก็คือให้เขามาเอาไม้ตัดที่นี่ต่อครับ โดยที่จะให้ไม้เขานะครับ ซึ่งต้นมะขามต้นนี้ผมจะตัดตรงครบตรงนี้ครับ และให้มันแตกใหม่ครับ โดยไม่ตัดทิ้งนะครับ ก็ยังอนุรักษ์ครับ ส่วนต้นนู้นครับ ก็จะต้องตัดอยู่บริเวณครบที่เป็นง่ามนะครับ และให้แตกใหม่ครับ ก็ไม่ตัดทิ้งเหมือนกันครับ เดี๋ยวยังไงผมรอช่างตัดในส่วนของต้นวัดอีกต้นนึงครับ เดี๋ยวเขาจะมา เดี๋ยวมาดูครับว่าหลังตัดแต่งแล้ว ต้นมะขาม2ต้นนี้จะเป็นยังไงครับ นี่ จะให้เขาเห็นว่าวิธีการตัดเป็นยังไง ชุดนี้ครับเป็น ช่างในการตัดไม้ที่ มีฝีมือครับ นี่คือติดบริเวณบ้านนะครับ ตอนนี้ครับเหลือกิ่งที่ค่อนข้างตัดยาก ก็คือกิ่งที่ มันอยู่ตรงหลังคา ซึ่งก็ต้องหาวิธีในการที่จะเอาลงมาให้เบาที่สุดนะครับ มาลุ้นด้วยกัน ตอนนี้เป็นจุดที่สำคัญครับ จะต้องดึง โดยใช้รถดึงไปนู่น ต้องดึงไปนู่น ไปเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยไปเลย รอดพ้นครับ ไม่มีอะไรเสียหาย ต้นนี้ครับถือว่าเป็นต้นที่อยู่ติดกับตัวบ้านครับ ซึ่งการตัดก็ต้องคอยระมัดระวังครับ ซึ่งครั้งนี้ครับต้องใช้รถในการดึงครับ ถ้าเกิดพลาดขึ้นมา อาจจะล้มมาทางต้นไม้หรือทางตัวบ้านได้ครับ ก็ต้องมาลุ้นครับ ลบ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  ถือว่าเป็นการดึงลงมาจุดช่องว่างได้แม่นยำครับ เสร็จแล้วครับกับภารกิจการตัดแต่งในส่วนของต้นมะขามครับ ซึ่ง2ต้นนี้ถือว่าเป็นปัญหาของผมอย่างมากครับ ก็คือทั้งใบทั้งกิ่ง แล้วข้อสำคัญครับ ผมไม่มียาในการตัดครับ แล้วข้อสำคัญอย่างต้นนี้ครับ มันอยู่ติดบ้านมากที่สุดครับ ตอนนี้ผมก็ทำการตัดแต่งในส่วนของยอดไปครับ ซึ่งก็จะความสูงอยู่ประมาณสัก 3 เมตรครับ คืออย่างน้อยให้ผมตัดแต่งได้ง่ายขึ้น ซึ่ง ถ้าเกิดใครถามว่าทำไมไม่ตัดทิ้งไปเลยถ้าเกิดตัดขนาดนี้บอกตรงครับว่าการปลูกต้นไม้ ในบริเวณบ้านต้องทำการตัดแต่งไม่ใช่ปลูกอย่างเดียวแล้วไม่สนใจครับปล่อยให้มันโตไปสุดท้ายครับมันล้มทับบ้านคุณครับอย่างผมต้นมะขามถ้าเกิดผมไม่ตัดแต่งใบมันก็จะไปอยู่ตรงนู้นอยู่บนหลังคาจะทำให้หลังคารั่วครับหรือหลังคาผุครับซึ่งณตอนนี้ผมตัดแต่งง่ายครับก็เดี๋ยวเราไปดูอีกจุดนึงครับซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ยากที่สุดครับเพราะเนื่องจากว่า มันมีกิ่งที่อยู่ บนหลังคาเลยครับ ซึ่งถ้าเกิดพลาด กิ่งหักมาทับหลังคาพังครับ ซึ่งโชคดีครับได้ช่างที่เก่งครับก็เลยทำการตัดแต่งจนไม่มีความเสียหายครับนี่ฮะถือว่าช่างเก่งครับแม้แต่ไม้ นี่ฮะค้างผักก็ไม่เป็นไรทุกจุดไม่เป็นไรครับ หลังคาไม่เป็นไรนะครับนี่ฮะ ซึ่งก็ถือว่าผมโชคดีที่ได้ช่างที่มาตัดแต่งให้วัดครับ เดี๋ยวพอเขาบานมันจะไม่สูงครับแล้วผมก็ตัดแต่งง่ายครับก็สำหรับใครที่เปิดมาดูคอนเทนต์คลิปนี้ครับแล้วยังไม่เคยกดติดตามทางช่องครับกดตามได้ครับเดี๋ยวผมทำกิจกรรมอะไรผมก็จะนำเสนอทางช่องครับซึ่งถ้าเกิดดูแล้วครับแล้วชื่นชอบครับก็ให้กำลังใจผมในการกดไลค์ครับ แล้วกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรอินดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ